ค่ะ สวัสดีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่านนะคะ ดิฉันนางสาวอนุธิดา สมเงินนะคะ ตำแหน่งครูผู้ช่วยนะคะ วันนี้จะมารายงานการใช้นวัตกรรมการเรียน รู้สู่ศตวรรษที่ 21 นะคะ ประเภทของนวัตกรรมก็คือเป็นนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้นะคะ ข้าพเจ้าได้ดิฉันได้ จัดทำนวัตกรรมเทคนิคการสตรีมมิ่ง เรื่องภาพที่เกิดจากเลนส์นะคะ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนเวียงผาวิทยานะคะ ค่ะ ความสำคัญของนวัตกรรมที่นำเสนอนะคะ ในสถานการณ์ ระบาดไวรัสโควิด -19 นะคะทำให้ทั่วโลกเนี่ยใช้มาตรการเพิ่มระยะห่างทางสังคมนะคะ ซึ่งในประเทศไทยก็ได้รับผลกระทบทำให้ระบบการศึกษา ต้องปรับให้การเรียนรู้ของนักเรียนเนี่ยการเรียนการสอนออนไลน์ จึงถูกหยิบยกขึ้นมาเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ซึ่งดูเหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบันค่ะที่ทุกคนช่วยกันกำจัดพื้นที่อยู่ ในที่อาศัยและ จำกัดพื้นที่อยู่ในที่อาศัย ที่พักของตนเองนะคะและด้วยระบบเทคโนโลยีสารสนเทศร่วมกับเทคโนโลยีทางการศึกษาในปัจจุบันเนี่ยทำให้หลายฝ่ายเชื่อว่าการจัดการเรียนการสอนออนไลน์เนี่ยสามารถทำได้จริงค่ะ แล้วในปัจจุบันเนี่ยการเกิดการเปลี่ยนแปลงทางด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ๆอย่างรวดเร็วนะคะ เกิดความรู้ใหม่ๆอย่างต่อเนื่องและ ได้เข้ามามีอิทธิพลต่อการดำเนินชีวิตของมนุษย์และทวีความสำคัญมากยิ่งขึ้นนะคะ เป็นที่ทราบกันดีว่าการศึกษาเป็นรากฐานที่สำคัญต่อการพัฒนาประเทศและส่งผลให้ชุมชนมีคุณภาพที่ดีขึ้นใช่ไหมคะดังนั้นตัวของดิฉันเองจึงเห็นความสำคัญนี้จึงได้จัดทำนวัตกรรม ชิ้นนี้ขึ้นมาค่ะ ค่ะ จุดประสงค์และเป้าหมายของนวัตกรรมนะคะ 1. เพื่อให้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนเวียงผาวิทยาเนี่ยปีการศึกษา 2563 เนี่ยสามารถเรียนรู้และอธิบายภาพที่เกิดจากเลนส์ได้นะคะ 2. เพื่อพัฒนาเทคนิคการสตรีมมิ่งเรื่องภาพที่เกิดจากเลนส์สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนเวียงผาวิทยาปีการศึกษา 2563 ค่ะ และ 3 นะคะ เพื่อประเมินความพึงพอใจของนักเรียนในการใช้เทคนิคสตรีมมิ่งเรื่องภาพที่เกิดจากเลนส์นะคะ ค่ะต่อไปนะคะทฤษฎีที่ความคิดแนวคิดทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับนวัตกรรมนะคะ ในการศึกษาเทคนิคการสตรีมมิ่งเรื่อง ภาพที่เกิดจากเลนนะคะระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนเวียงผาวิทยานะคะ ดิฉันก็ได้ศึกษาเกี่ยวกับหลักสูตรแกนกลางของ การศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะ ศึกษาความสำคัญของวิชาวิทยาศาสตร์สาระสำคัญของกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์นะคะ ศึกษาหลักสูตรและโครงสร้างของโรงเรียนนะคะ นอกจากนี้ยังศึกษาการพัฒนาการเรียนการสอนนะคะ การวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน วิธีการสตรีมมิ่งนะคะแล้วก็ศึกษาเกี่ยวกับงานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะคะ ค่ะต่อไปนะคะ ก็จะเป็น กระบวนการพัฒนานวัตกรรมนะคะ ค่ะในการพัฒนานวัตกรรมเนี่ยดิฉันก็ศึกษาหลักการและทำความเข้าใจเกี่ยวกับการใช้เทคนิคการสตรีมมิ่งนะคะในหัวข้อ ภาพที่เกิดจากเลนนะคะ จัดเอกสารหนังสือตำรางานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะคะและเทคนิคการสร้าง สื่อที่เป็นชุด เสริมทักษะการจัดการเรียนรู้นะคะที่มีความสอดคล้องกับเนื้อหาเรื่องภาพที่เกิดจากเลนนะคะ แล้ว2นะคะศึกษาจุดประสงค์การเรียนรู้รายละเอียดของเนื้อหาเรื่อง ภาพที่เกิดจากเลนนะคะเพื่อเป็นแนวทางและ กรอบการสร้างนวัตกรรมเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ให้สอดคล้อง กับแผนการจัดการเรียนรู้นะคะ ค่ะ3นะคะนำข้อมูลที่ได้จากการศึกษามาสร้าง เป็นสตรีมมิ่งนะคะเรื่องภาพที่เกิดจาก เลนนะคะโดยนำไปใช้ ประกอบการเรียนการสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ ค่ะและสุดท้ายนะคะ4นะคะ นำเทคนิคการสตรีมมิ่งเนี่ยเรื่องภาพที่เกิดจากเลนเนี่ย ที่ผู้พัฒนานวัตกรรมสร้างขึ้นมาไปใช้กับกลุ่มประชากรต่อไปนะคะก็คือกลุ่มประชากรนักเรียนชั้น มัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนเวียงผาวิทยานะคะในปีการศึกษา 2563 ค่ะ ค่ะนอกจากนี้นะคะงบประมาณที่ใช้ในการทำนวัตกรรมนี้นะคะก็คือ ทั้งสิ้นนะคะ120 บาทนะคะก็คือจะเป็นค่า กระดาษนะคะแล้ววัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการดำเนิน นวัตกรรมนะคะก็จะมีเครื่องคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะคะ2โทรทัศน์3กระดาษ A4 นะคะ แล้วก็4 iPad ค่ะเพื่อที่จะสะท้อนภาพเข้า คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กแล้วก็ทำการสตรีมเพื่อให้นักเรียนได้ดูนะคะ ค่ะต่อไปเป็นระยะเวลาในการดำเนินนวัตกรรมนะคะ ขั้นตอนการดำเนินงานนะคะในช่วงเดือนกรกฎาคมเนี่ย ดิฉันก็ได้รวบรวมข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับ เนื้อหาการสตรีมมิ่งเนื้อหา ที่จะนำมาสตรีมมิ่งนะคะ ส่วนในเดือนสิงหาคมก็เริ่มสร้างเครื่องมือการศึกษานะคะก็คือเรื่อง ทำ สื่อนะคะ ก็คือเป็น PowerPoint นะคะหรือว่าจะทำใน Canva ก็ได้นะคะก็คือ Canva ในที่นี้ดิฉันทำใน Canva นะคะ ค่ะเพื่อที่จะเตรียมไปสตรีมให้นักเรียนได้ดูนะคะ แล้วในเดือนกันยายนก็ทำการรวบรวมข้อมูลนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นในเดือนตุลาคมเนี่ยเมื่อได้ข้อมูลมาแล้วก็ทำการวิเคราะห์ข้อมูลและก็สรุปผลนะคะ จากนั้นก็ทำการจัดทำและนำเสนอรายงานเป็นรูปเล่มออกมานะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นผลการดำเนินงานนะคะผลสัมฤทธิ์แล้วก็ประโยชน์ที่ได้รับนะคะ ค่ะผลการดำเนินงานผลสัมฤทธิ์ที่ได้นะคะ จากการใช้เทคนิคการสตรีมมิ่งนะคะเรื่องภาพที่เกิดจากเลนส์นะคะ นักเรียนเนี่ยมีคะแนนเฉลี่ยจากการทำแบบทดสอบเนี่ยหลังเรียนมีค่าเฉลี่ยเท่ากับ 40.02 นะคะมีค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ 4.63 นะคะมากกว่าก่อนใช้นะคะ แต่การใช้เทคนิคการสตรีมมิ่งเรื่องภาพที่เกิดจากเลนส์นะคะก่อนเรียนเนี่ยมีค่าเฉลี่ยเท่ากับ 15.14 นะคะและมีค่า ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ 4.48 นะคะ ซึ่งมีค่าน้อยกว่าหลังเรียนนะคะแล้วก็มีค่าคะแนนความก้าวหน้านะคะเฉลี่ยเท่ากับ 22.41 นะคะคิดเป็นร้อยละ 44.82 นะคะและมีค่า ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ 2.57 นะคะแสดงว่าผลสัมฤทธิ์ของนักเรียนเนี่ย สูงขึ้นหลังจาก เรียนด้วย การสตรีมมิ่งนะคะ ก็ดูจากคะแนน ก่อนเรียนและหลังเรียนนะคะ ค่ะต่อไปนะคะเป็นประโยชน์ที่ได้รับนะคะ นักเรียน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ของโรงเรียนเวียงผาวิทยาเนี่ยในปีการศึกษา 2563 สามารถอธิบาย ภาพจากการเกิดเลนได้ ก็คือสามารถทำข้อสอบได้เนี่ยค่ะ ร้อยละ 80.05 นะคะ 2นะคะได้พัฒนาเทคนิคการสตรีมมิ่งเนี่ยเรื่องภาพที่เกิดจากเลนส์สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ในโรงเรียนเวียงผาวิทยาเนี่ยในปีการศึกษา 2563 ค่ะ และก็ 3 นะคะนักเรียนเนี่ยมีความพึงพอใจต่อการใช้เทคนิคการสตรีมมิ่งนะคะเรื่องภาพที่เกิดจากเลนส์ค่ะ และสุดท้ายนะคะบทเรียนที่ได้รับนะคะ 1 นะคะ ก่อนนำเทคนิคการสตรีมมิ่งเรื่องภาพที่เกิดจากเลนส์มาใช้ประกอบการเรียนเนี่ยครูผู้สอนเนี่ยควรทำการศึกษาขั้นตอนการใช้คำชี้แจงทำการวางแผนการจัดการเรียนรู้ กำหนดกิจกรรมนะคะ 2 ครูผู้สอนเนี่ย วิชาวิทยาศาสตร์สามารถนำเทคนิคการสตรีมมิ่ง เรื่องภาพที่เกิดจากเลนส์เนี่ยไปประยุกต์ใช้หรือว่าเสริมในชั่วโมงเรียนหรือ ชั่วโมงกิจกรรม ตลอดจนสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับนักเรียนระดับอื่นๆนะคะเพื่อให้นักเรียนสามารถเสริมความรู้ เรื่องเกี่ยวกับเรื่องภาพที่เกิดจากเลนส์นะคะ ค่ะสำหรับ การนำเสนอรายงานการใช้นวัตกรรมนะคะ เรื่อง สำหรับการนำเสนอการรายงานการใช้นวัตกรรมเรื่อง เทคนิคการสตรีมมิ่งเรื่องภาพที่เกิดจากเลนส์ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนเวียงผาวิทยานะคะผู้จัดทำก็คือ นางสาว Anuthida somngoen นะคะขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ